ทุกคนครับ ผมเล่น Roblox map Funky Friday เริ่มมาครับแต่ผมไม่แนะนำตัวก่อนผมมาในเกมเลยผมรู้สึกแย่มาก ผมเล่นในมือถือนะครับปกติผมต้องเล่นในคอม ผมไม่รู้เหมือนกันคิดอะไรมาเล่นในมือถือ เนื่องจากที่ผมไม่ได้ทำ YouTube ในคอมเพราะฉะนั้นผมเล่นในมือถือก็คงไม่เป็นไร นี่เพลง TOU นะครับของ TOU ครับ ทำไมผมไม่ไปเล่นเพลงคลาสสิกของมันก่อนไปเล่นเพลงต้นฉบับไปเล่นเพลงก่อนจะมี mod ผมน่าจะไปเล่นเพลงต้นฉบับแทนที่จะมาเล่นใน Roblox นี้ ผมเล่นในคอมแล้วผมจะค่อนข้างกาก ผมเล่นในโทรศัพท์แล้วค่อนข้างกากนะผมมีแค่2 มือแล้วผมใช้ได้แค่2 นิ้วเอ้ย2 นิ้วครับ ผมไม่สามารถใช้2 นิ้วในมือสองข้างได้เพราะผมรู้สึกแย่ โอเค ผมใช้2 นิ้วดีกว่า ผมรู้สึกว่าผมจับแบบแรกแบบดีละ ผมแนะนำให้ใช้การจับแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะจับได้แล้วใช้อะไรมันก็จะ เร็วกว่าแล้วเราสามารถกดปุ่มพร้อมกัน2 ปุ่มได้ หรือ3ก็ได้ โอเคผมแพ้ เขาได้90,000เขาได้แสนผมได้หมื่นผมได้90,000ทำไมผมต้องเดินด้วยมันมีช็อปตรงนี้ผมมี500แต้มแล้วผมมีของอย่างเยอะ แล้วไม่มีใครเล่นกับผมด้วย โอ้โห ผมกะจะมาทำ2เพลงใน part นี้นะครับ เอาเนี่ยเอาอันนี้ สูบอันนี้มันจะเล่นไหมเนี่ย เอานี้แล้วกันเพราะมันคือเพลงที่โคตรคลาสสิกเลย โอเคเดี๋ยวต่อไปผมขอเอาโบลิสติกแล้วกัน ผมเปลี่ยนเป็น3เพลงละ ผมไม่รู้เหมือนกันโบลิสติกโหมด easy ผมยังไม่ผ่านเลยเพราะว่าคอมมันดันค้างก่อน เครื่องผมแล้วผมก็เลยไม่รู้ผมจะผ่านหรือเปล่า นี่คือเพลงที่ผมชอบมันคือเพลงที่ฟังโคตรจะสบายเลย แล้วผมจะมาสอนตั้งค่าในโทรศัพท์นะครับ ถ้าผมได้มีโอกาสมาเล่นอีก ผมทำคลิปไม่นาน ผมจะเล่น2เพลงได้แค่นี้ครับเอ้ย3เพลง ผมไม่เคยเล่นมอดนี้มาก่อน ในของไม่ใช่ของ Roblox นะครับในมือถือด้วยผมเคยเล่นแล้ว ไม่จะมาถึง ผมชอบตรงที่เพลงมันแบบ ฟังสบายดี ตอนไหนผมไม่รู้เหมือนกันผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ผมอาจจะไม่มีใครคอมเมนต์ไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรแต่ผมบอกขอให้คอมเมนต์ก็พอ แค่คอมเมนต์ผมก็พอใจแล้ว ติดตามก็ดีนะ โอเคต่อไปโบลิสติกอ่ะ คิดว่าโดนแย่งแล้ว เอาเนวาด้าแล้วกัน ผมรู้จักแมปนี้ใน ช่วงการอัปเดตครั้งที่3ครั้งที่4ก็เป็นช่วงที่อัปเดตแมปใหม่ในแมปที่2นี่คือแมปที่3แล้วตอนนี้ก็สุดยอดมากมีแมปด้วย ไม่อย่าแย่งโบลิสติกไม่ เอาแบบนี้ ไม่ เพิ่งพิมพ์ไปในช่องแชทว่าเล่นไดโนเสาร์ไปนี่มันเล่นอะไรวะเนี่ย ผมมีไป51ตัว เราไม่คือ5ที ไม่ผมจะไม่เล่นแบบนี้ ไม่สนุกเลยอย่าเล่นแบบนี้สิเพื่อน ไม่ไม่ใช่คาแรคเตอร์ ผมจะเล่นบอลสติกให้ได้ มันอาจจะพิมพ์ด่าผมว่าคำด้วยคำว่าฟักก็ได้ มั้ง ช่องผมจะเหลืองไหมเนี่ย ผมขออย่างเดียวช่องผมอย่าเหลือง ถ้าช่องผมไม่เหลืองแต่ YouTube มัน error ผมก็ว่าช่องผมอาจจะเหลืองเหมือนกัน เอื้อ ไม่มีใครอยากให้ผมเล่นด้วยเลย ผมก็ต้องหาเพื่อนเหมือนเดิม หรือไม่ก็ผมก็เล่นคนเดียว ผมเล่นคนเดียวแล้วกัน เล่นคนเดียว เอาไม่ใช่เอาบอลิสติกเอาเอ้ยไม่เอาหมด easy
3, 2, 1, go!
เพราะเพลงนี้หมด easy ผมยังจำไม่พอเลย ผมเคยเล่นจริงๆผมเคยเล่นบอมมิตี้ในมือถือมาก่อนแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ของ Roblox แล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ยังไม่มีอัปเดตการใช้ปุ่มอื่นเพราะฉะนั้น ผมก็คงจะไม่มีทางผ่านของเพลงบอลิสติกแน่นอน ในมือถือถ้ามันไม่มีปุ่มแบบนี้ เพลงประมาณ2 นาที2 นาทีจริงๆ ไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลา ผม เมื่อคืนผมไปวอร์มมือมาอยู่ โอ้เชิตอะไรเนี่ย โอ้มือเผลอปิดช่องเสียง ใช่ ผมกลัวมือปิดช่องเสียงมาก ไม่ใช่โหมด easy นะเนี่ยทุกคนจริงๆผมเคยเล่นผ่านโหมด hard ในคอมมาแค่ในของ Roblox นะ แล้วก็เกือบจะชนะเพื่อนอยู่ละอีกแค่ ห่างกันแค่หมื่นเดียวเองเพราะเพื่อนผมคือเทพแล้วใช้กับด้านด้วย <sighs> ผมขี้เกียจใส่ intro คลิปมาก ขอบคุณนะคะ ได้จบสักที 5 คน
ครับผมได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะ ทีเดียวโอ้โหผมขอ ตัดคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แบบ จบละ